ตำนานของเหล่าอสูรและทวยเทพ ตอนที่ สี่ร้อยสิบห้าจุดห้า
มันเป็นเพียงแค่การเดินทางสั้นๆเท่านั้น อีกเดี๋ยวเดียวข้าก็กลับมาแล้ว ข้าสามารถไปด้วยตัวเองได้ <sighs> นี่เจ้าคิดจะไม่เชื่อฟังอาจารย์ของเจ้าหรอ เอ่อ เอางั้นก็ได้ ข้าจะปล่อยให้เจ้าเป็นคนจัดการเรื่องของหลงเทียนหมิงนะ คอยดูความเคลื่อนไหวทุกๆย่างก้าวของเขาให้ดี ข้ารู้สึกได้ว่าหลงเทียนหมิงอ่ะเป็นคนที่สำนักเทพอสูรส่งมา ถึงแม้ว่าข้าจะยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนก็เถอะ อะเอ๊ะ หืมฮะ ข้าจะส่งคนไปคอยจับตาดูหลงเทียนหมิงไว้ อือแค่จับตาดูเขาอย่างใกล้ชิดเท่านั้นนะ ไม่ต้องทำอย่างอื่นมากไปกว่านั้นอีก ข้าเข้าใจแล้ว งั้นข้าไปก่อนนะ โอเค <sighs> ณ สถาบันจิตนภา อืม เออ ที่เนี่ย มีจอมยุทธที่แข็งแกร่งตั้งมากมาย หืมเออ เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้นะ ทำไมข้าไม่เคยเห็นหน้าเจ้ามาก่อนเลยล่ะ นี่เจ้าอ่ะกำลังปลอมตัวอยู่หรือไง เออพี่ชาย ท่านจะต้องล้อเล่นแน่ๆเลย ข้าเองก็ไม่เคยเห็นหน้าเจ้ามาก่อนเหมือนกันนะ มีลูกศิษย์ตั้งมากมายอยู่ในสถาบันจิตนภา แล้วท่านน่ะจะรู้จักพวกเขาทุกคนได้ยังไงกัน เฮ้ยนี่จะพูดว่ายังไงนะ พี่ชาย ข้าว่าเรามาคุยกันก่อนดีกว่านะ ฮะ อะไรนะ ฮะ เนี่ย เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากข้า ได้โปรดรับมันไปสิ ข้ากำลังเดินทางไปจัดการเรื่องบางอย่าง ให้ท่านผู้ทรงภูมิอัคคีดับสูญน่ะ ได้โปรดปล่อยข้าไปดีๆเถอะ นี่เจ้า พลังภายในที่แผ่ออกมาจากฝ่ามือของเขานี่มัน ตอนแรกข้าคิดว่าเขาเป็นเพียงแค่จอมยุทธที่มีพลังอยู่ในระดับดาราสวรรค์เท่านั้น แต่ข้าไม่คิดเลยว่าแท้จริงแล้วเขาจะเป็นจอมยุทธระดับแก่นสวรรค์ที่ไม่ด้อยไปกว่าข้า พลังที่เขาเก็บซ่อนไว้อยู่นั้นไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ในเมื่อเจ้าเป็นคนของผู้ทรงภูมิอัคคีดับสูญงั้นเจ้าไปได้แล้ว ขอบคุณมากพี่ชาย เฮ้ย ไปให้เขาผ่านไปได้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ <laughs> พวกจอมยุทธระดับแก่นสวรรค์ทุกคนพวกนี้เปลี่ยนรูปร่างหน้าตาของเขา เมื่อตะกี้ข้าตรวจสอบออร่าของพวกเขาแล้ว มันชัดเจนว่าพวกเขาฝึกวิทยายุทธของตระกูลผนึกมังกร แสดงว่าพวกเขาเป็นคนของหลงเทียนหมิง ถึงแม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าหลี่หยูเฟิงกับหลงเทียนหมิงเนี่ยร่วมมือกันตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ดูเหมือนว่าหลงเทียนหมิงอ่ะจะร่วมมือกับกูเฮงก่อนหน้านี้ และสำหรับเรื่องที่กูหลันเนี่ยโดนวางยาพิษ ก็น่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับหลงเทียนหมิงแน่ๆ กูเฮงอ่ะก็ถูกขังไว้แล้ว มันเปรียบได้ว่าตอนนี้เหมือนหลงเทียนหมิงเสียแขนไปข้างนึง ข้าไม่คิดมาก่อนเลย ว่าหลงเทียนหมิงอ่ะจะรีบร้อนให้หลี่หยูเฟิงออกโรงเร็วขนาดนี้ ถ้าเทียบระหว่างสองคนนี้แล้วก็หลี่หยูเฟิงอ่ะเป็นตัวปัญหามากกว่ากูเฮงซะอีก กูเฮงอ่ะแค่มีผู้อาวุโสหลายคนเข้าข้างเขาเท่านั้น ในตระกูลกูเนี่ยยังมีผู้อาวุโสสูงสุดอยู่ ซึ่งแต่เดิมเขาเข้าข้างกูหลัน แต่หลังจากนั้นเขาจำเป็นต้องเป็นฝ่ายสนับสนุนกูเฮงโดยไม่มีทางเลือกหลังจากที่กูหลันน่ะถูกวางยาพิษ และสำหรับหลี่ยูเฟิงเขาเป็นลูกชายของหัวหน้าตระกูลเปลวเพลิง ถึงแม้ว่าพลังและพรสวรรค์ของหลี่ยูเฟิงหรือความสามารถในการควบคุมลูกน้องของเขาจะด้อยกว่ามากเมื่อเทียบกับหลี่ซิงหยุน แต่ยังไงแล้วเขาก็ยังสามารถได้รับตำแหน่งผู้สืบทอดอันดับหนึ่งได้ เว้นแต่ว่าพวกเราจะทำให้พ่อของหลี่หยูเฟิงถูกปลดออกจากตำแหน่งหัวหน้าตระกูลของตระกูลเปลวเพลิง หรือไม่ก็ทำให้หลี่หยูเฟิงทำอะไรบางอย่างที่แม้แต่สำนักขนปีกศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่สามารถทนได้ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำให้หลี่หยูเฟิงสูญเสียตำแหน่งผู้สืบทอดอันดับหนึ่งของตระกูลเปลวเพลิง และด้วยการที่หลงเทียนหมิงเลือกที่จะให้หลี่หยูเฟิงออกโรงแล้วแบบนี้ มันก็สามารถพูดได้ว่าเขาอะหมดห่วงไปได้เลย ไม่ว่าสมาพันธ์อสูรและสมาพันธ์เส้นทางสวรรค์จะแข็งแกร่งขนาดไหน มันก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะสามารถกำราบหลี่หยูเฟิงได้ ถ้าหลี่หยูเฟิงก่อเรื่องอะไรบางอย่างจนต้องต้องโทษแล้วก็ยังไงแล้วพ่อของเขาจะต้องออกหน้ารับแทนแน่ๆ เจ้าหลงเทียนหมิงเนี่ยเป็นคนที่จัดการได้ยากอย่างที่คิดไว้จริงๆด้วย <laughs> โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ